สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณ เราก็กลับมาเจอกันใน Random นะคะ กับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ เขา จะดิ้นรนนะคะ จะต่อสู้เพื่อให้ได้ครอบครองคุณ สู้กับอะไร แล้ววิธีที่เขาจะสู้ เขาจะสู้ยังไงนะคะ มอง เอ้ย ไม่ต้องมอง มองนั่นแหละมองมาที่ไพ่ก็ได้ มองนึกถึงหน้าตัวเองนึกถึงหน้าของคนในความสัมพันธ์ เป็นการดูดวงโดยรวม เป็นแรนดอมไม่มีกองไพ่ให้เลือกเนาะพลังงานอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้ เป็นไวเวอร์ซ่าอย่างทุกท่านรับเอาแต่ส่วนดี ค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่านขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณนะคะ มาดูกัน ขอดู energy ของคุณ เราจะเปิดเลย วัดใจกันไปเลยจ้ะ5ใบ energy ของคุณ มี มองเห็นไหมเอ่ย Seven of Pentacles Two of Swords Four of Cups Three of Pentacles Queen of Cups มีคุณนะคะ7เหรียญ2ดาบ4ถ้วย3เหรียญราชินีถือถ้วย มีพฤษภกันย์มังกรมิถุนตุลกุม และกรกฎพิจิกมีนค่ะ ถ้านับตัวเลขของคุณนะวันเดือนปีเกิดหรือเลขทะเบียนประชาชนอะไรอย่างเงี้ยทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะคะ7 2 4 3โอเค อ่ะตัวของคุณผู้มาดูวันนี้เราจะเอาร่มดีกว่าเพราะวันนี้ช่วงนี้ฝนตกนะเป็นห่วงรักษาสุขภาพด้วยดูแลสุขภาพด้วยนะคะด้วยความปรารถนาและหวังดีจากร่มเงา <laughs> จากเห็ดคือเชื้อราชนิดหนึ่งอะมา อดีตนั้นคุณเป็น แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ7หมายเลข7คือการเดินทางคือการแสวงหาเงินสะสมเงินหรือเก็บเงินคุณมีแต่คุณยังไม่พอคุณรู้สึกเหมือนคุณอยากได้ใครมีคุณอยากมีสิ่งนู้นสิ่งนี้อยากเติมเต็มให้ตัวเองอาจจะเป็นไอ้พวกวัตถุนิยมหรือคุณไม่ได้ติดของหรูแต่มันเป็นของใช้จำเป็นคุณก็เหนื่อยนะว่าซื้อมาขายไปหรือ ทำอะไรอยู่ นะคุณเริ่มสงสัยกับตัวเองชีวิตคุณประสบความสำเร็จมีเงินใช้มีงานทำแต่วันนี้รู้สึกอึดอัดจากความสัมพันธ์เนาะไม่ได้ดั่งใจไอ้คนที่ฉันรักฉันชอบมันก็มาไม่มาเตาะแต่ไอ้คนที่ฉันไม่ชอบนะ รำใหญ่จริงๆก็มาตื้ออยู่นั่นแหละอะไรนักหนาเนี่ยก็ช่วยไม่ได้นะก็คนมันสวยสดงดงามหล่อเหลาอะไรประมาณนี้คุณ อึดอัดกับความสัมพันธ์นะคะส่วนเรื่องของการเงินนั้นมันจะโฟลว์ไปค่ะราชินีถ้วยด้วยปิดจบคุณมีความสุขใครจะมาใครจะไปใครจะรักใครจะชังหรือใครจะสนฉันไม่รู้ไม่ชี้ฉันสบายฉันมีความสุขเอาเท้าแช่น้ำคุณน่าจะชอบเล่นน้ำหรือชอบดื่มน้ำหรือชอบดื่มอะไรน้ำผัก หรือคุณยังรอคอยความรักที่มันยังไม่สมหวังรอคอยคนที่คุณรักที่อยู่ในหัวใจรอให้เขากลับมาแต่เอ๊ะเขาจะมาไหมนะขอดู เขาทำงานไม่ต้องคิดมากเขาทำงานอยู่ไกลคิดถึงน้องนางจังเลยคุณตัวพี่นี้ก็เฮงเอย <laughs> ไปใหญ่แหละมาดูเขาดีกว่าอย่าเดาอย่าเดาเขาทำงานอยู่ Energy ของเขา Hierophant 9ถ้วย Chariot The Wheel และ5เหรียญขอตัดตรงกลาง อยากรู้ โอเคเขาไปทำงานหาเงินจริงๆนะ เราไม่ได้เข้าข้างเขาเราเป็นเพื่อนคุณเราก็ต้องเข้าข้างคุณจ้ะ ตัวของเขานั้นนะคะมี Hierophant 9ถ้วย Chariot โอเคพฤกษ์ลัคนาราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันหกวันศุกร์วันหก กรกฎพิจิกมีนและลัคนาโดดเด่นที่คนกรกฎเนาะ คนกรกฎเนี่ยก็จะมี ดาวจันทร์มีผู้ที่เกิดวันจันทร์The Wheel of Fortune ผู้ที่เกิดวันพฤหัสและพฤษภกันมังกร จาก energy ของเขาเขาเป็นคนดีค่ะอยู่ในศีลในธรรมเอ๊ะ อย่าอ่านเอ๊ะเพราะว่า เป็นคนดีเป็นพระแต่ เป็นอันเนี้ยขุนช้างขุนแผนไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่น เหมือนเก้าถ้วยมันเป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์หรือคนเจ้าชู้ เอ๊ะ เขาเป็นคนดีเชื่อถือได้แต่ความสิ่งที่เขายังตัดไม่ได้อาจจะข้อศีลข้อ3หรือเปล่า นะเขาเป็นคนเจ้าชู้อะค่ะคุณ บางทีละไม่ได้ข้ออื่นอาจจะทำได้หมดนะศีล5ข้อแต่คนนี้อาจจะผิดนิดนึงเรื่องข้อ3ด้วยความเสน่ห์เย้ายวนใจ เขาเป็นคนทรงเสน่ห์เป็นคนครบเครื่องและเป็นคนรักตัวเองเติมเต็มให้ตัวเองได้แต่ลึกๆอย่าไปว่าเขาเลยเขาเป็นคนดีค่ะ ท้ายที่สุดแล้วเขาจะทำได้ในข้อ3เขาจะผ่านได้เพราะเขามีครูบาอาจารย์ที่ดีหรือคนที่มีความยับยั้งชั่งใจมีสติมีปัญญาเวลาที่เห็นใครสมมุติเขามีแฟนแล้วเห็นใครสวยๆหล่อๆเดินผ่านมันก็กลืนน้ำลายมันก็เห็นแล้วมันก็แบบโอ้ชุ่มชื่นหัวใจแต่ถามว่าจะไปจีบไหมไม่ก็เพราะว่ามันมีความคิดไงคุณมันไม่ได้มันไม่ถูกมันไม่ควรเราจะทำอย่างนี้กับคนที่เรารักไม่ได้ สติสติสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นคนที่มีสติเขาดึงตัวเองกลับมาเขาไม่ทำพลาดอาจจะแวบแวบแวบอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนเรื่องการเงินในวันนี้กำลังอนาคตในไม่ช้านี้ถ้าเขากำลังจะลงทุนอะไรสักอย่างอยู่อาจจะต้องยับยั้งเขาอย่าให้พึ่งเขาให้อย่าพึ่งให้เขาทำให้เขารอสถานการณ์ไปก่อนนะอนาคตการเงินหรือสิ่งที่เขาทำอยู่จะดีเพียงแต่วันนี้อาจจะมีบางอย่างที่ยังติดขัดนะเรื่องของการเงินค่ะ ประมาณนี้นี่ energy เขานี่ energy คุณอีเจนี่ไม่ใช่นะ <laughs> energy <laughs> ค่ะมาดู เขาจะทำอะไรคะ เขาจะดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ได้ครอบครองคุณต่อสู้ยังไงวิธีการของเขาทำยังไง ต่อสู้กับอะไรเถอะ สู้กับใครนี่ไม่ใช่สมัยสงครามนะคะ สู้กับ คู่แข่ง สู้กับลูกน้องบริวารสู้กับเด็กๆมันมีคนเด็กเด็กเด็กอายุน้อยๆมาต้อคุณมาจีบคุณแล้วเขาไม่ชอบนะ เขาจะกำจัด ให้หมดเลย สู้กับพวกที่เข้ามา พัวพันคุณ มามีข้อเสนองามๆให้คุณ ไม่ว่าจะคนรักเก่าคนรักใหม่อะไรก็ตามคือเขาหึงเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงเนาะคนนี้หึงหวงห่วง ไม่อยากให้ใครมาเข้าใกล้คุณแม้แต่เด็กในที่ทำงาน แม้แต่ซุปตาคนดัง คนที่มีไมค์มีอะไรในมือก็ไม่ได้ คนที่มีข้อเสนองามๆคนเก่าๆก็ไม่ได้ ใครสักคนก็ไม่ได้เขาเป็นคนขี้หึงและขี้หวงค่ะนี่คือสิ่งที่เขาจะต่อสู้เขาจะทำยังไงเขาจะสู้ยังไง เขาจะไปต่อยไปตบหรือประกาศให้โลกรู้หรือเขาจะมาขอคุณให้มันสิ้นเรื่องไปหรือว่าจะอะไรยังไงนะ โอเควิธีการที่เขาจะทำค่ะ The Death ดูเหมือนเขาจะกำจัดจุดอ่อน <laughs> ทุกคนเลยจ้ะทุกทางทุกช่องทาง ง่ายๆสั้นๆคือฉุดคุณอุ้ยไม่ใช่ มากับ The Death มากับ10ถ้วยและ10ไม้โอเควิธีการของเขาเขาไม่ไปด่าไม่ไปว่าไม่ไปหาเรื่องใครคนอื่นไม่เกี่ยว นะวิธีการของเขาง่ายๆจากไพ่3ใบที่ขึ้น เขาจะจัดการคุณนะอาทิเช่นไปขอไปตกไปแต่งให้มันเรียบร้อย จะได้ไม่มีใครมาต้ออีก คือมั่นหมาย จับจอง ให้คนอื่นไม่กล้าเข้าใกล้ หรือเอาปลอกคอมาให้เขารู้ว่าคุณมีเจ้าของอะไรประมาณนี้ดูสินะวิธีของเขาแบบผู้ใหญ่แบบคนมีสติแบบชาญฉลาด จะ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ตกลงคบหานั่นเองนะ แล้ว ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาเราถามไปเยอะแล้วคุณเราถามเยอะนะวันๆเนี่ยถามแทนหมดแล้ว นะจนตัวเราเองไม่มีคำถามอะไรแล้ว เราเข้าใจหมดเลย ทีนี้ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขามีอะไรที่คุณยังไม่รู้ดีกว่าให้ไพ่พูดเนาะ พี่ไพ่จ๋าบอกเพื่อนเราหน่อยซิอ้อย ไพ่ก็บอกแล้วไงให้เข้ามาดูเข้ามาดูดวงเข้ามาดูกับยายวานนี่แหละอันนี้คือ story นิดนึง The Diviner คุณอาจจะต้องเช็คดวงชะตาเอาดวงวันเดือนปีเกิดของเขาไปดูในดวงสมพงษ์ หรือหาฤกษ์เลย แม่หมอช่างยุนะจ๊ะช่วงนี้ ค่ะ โอเค ไพ่อยากบอกอะไรอยากบอกว่าใครอายุน้อยกว่า ที่คบกันอยู่เนี่ย คนที่อายุน้อยกว่านะรักมากนะจะบอกให้ และเป็นคู่อุ้ยสามดาบก็มา High Priestess ก็มาโอเคมีอะไรที่คุณควรจะต้องรู้ The Devil อยู่ตรงนี้แปลว่าอะไรเนี่ย คนไพ่ขึ้นมาหมดแล้ว ไม่ใช่รักมากแล้ว ใครอายุน้อยกว่าคะไม่อินไม่นอยไม่ไปหยิกหูแฟนนะ ไม่ไปตบไปว่ากันอันนี้เป็นการอ่านพลังงานรวมจ้ะ ไพ่อยากบอกคุณในสิ่งที่คุณถามไพ่ได้ยินทุกกระบวนการทุกคำพูดไพ่อยากบอกผ่านไพ่นี้ว่าคนที่อายุน้อยนั้นเป็นคนดีจริงรักคุณจริงแต่วันนี้เขา นอกใจ นะจ๊ะ มีสามดาบและ High Priestess และ Devil ไม่ได้เขย่าเสาเรือนไม่ได้เป็นบางช่างยุแต่พูดตามเนื้อไพ่เลยคนที่อายุน้อย แต่เขามีสติก็จริง มีความยับยั้งชั่งใจก็จริง แต่อะไรที่มันพลาดไปแล้วมันเอากลับมาไม่ได้นะจ๊ะคนที่พลาดคือคนที่เคยผิดนะคนเขาทำไปแล้วนะกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะเขาว่าอย่างนั้นนะ Devil มากับ High Priestess มากับสามดาบขอขยายค่ะ มีอะไรที่คุณต้องรู้อีก ใครที่ไหนยังไง ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงในเจาะถ้าเขานอกใจคุณ หวานตอนเป็นเด็กมัธยมรับจ้างตบนะจ๊ะ ตัวกระเปียกเลี้ยง ต่อยมวยนะเป็นมวยนะ ตอนนี้รับอยู่ไหมไม่ตอนนี้กลัวอย่ามายุ่งกับคอย <laughs> Strength หวานการละครมาแล้วจ้ะ Strength The Empress The Magician หวานหวานการละคร งึด โอเคมีอะไรที่คุณต้องรู้คุณควรจะรู้ว่าเขารักคุณเขาเลือกคุณอันนั้นคืออดีตนะมันผ่านไปแล้วหรือเปล่าวันนี้เขารักคุณเขาจะยอมคุณ Strength The Empress and The Magician เขาจะเลือกคุณค่ะการที่เราจะไปต่อกับความสัมพันธ์เรื่องบางเรื่องเราต้องลืมต้องให้อภัยกันนะคะ ประมาณนั้น มาดู แล้วคุณจะลืมต้องลืมเรื่องอะไรคุณจะต้องทำยังไงกับ Tower เนี่ยมีอะไรจะเกิดขึ้นอีกกับความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง อารมณ์ของคุณนั่นแหละของคุณหรือเขานะคะ The Theater King of Pentacles Judgment และ Emperor สิ่งที่คุณต้องรู้ กับความสัมพันธ์นี้ต้องระวังอะไรไหมไม่ต้อง อะไรที่เป็นของของคุณก็จะเป็นของคุณของคุณ ไม่ว่าจะกระเด็นหาย ห่างไปแค่ไหนก็จะวนกลับมาเพราะมันยังคงเป็นของคุณ ค่ะ มาดูค่ะแล้ว คุณควรทำยังไงกับเขาอ่ะ คุณควรทำอย่างไรให้โอกาสเขาไหมคุณรักเขานี่คุณจะถามไพ่ทำไมไพ่บอกแล้วไพ่ย้อนนะจ๊ะ หกไม้คุณรักและรอเขาคุณเฝ้ารอเขาเฝ้ามองแต่เขาคิดถึงเขา คุณถึงได้มาดูดวงเกี่ยวกับเขา คุณให้โอกาสเขา เสมอเหมือนเคยที่ผ่านมาจ้ะ คุณรักและรอคอยเขา อ่ะเมื่อไหร่ ทำอะไรอีกโอเค ถ้าการกลับมาคราวนี้ของเขา ถ้าการต่อสู้ดิ้นรนคราวนี้ของเขา เขาจะเปลี่ยนเขาจะดีจริงไหมคุณควรไว้ใจเขาได้ไหม คิงอัศวินถือ เหรียญสองถ้วยที่เรามาวางตะกี้วางอะไรวางเลเวอร์6ดาบ4ดาบและ สี่เด็กถือเหรียญใต้สำรับเป็นธรรมดาใช่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่คนเราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาการที่เราจะคบหาใคร ใช่เรารู้ว่าเขาเปลี่ยนแล้วแล้วไงแล้ววันข้างหน้าเขาก็อาจจะเปลี่ยนได้อีกดังนั้นให้เรารักและมีสติ และเข้าใจชีวิตว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ โอเคเราจะสรุปแล้วนะเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคุณ <laughs> เบิร์ดคำสีเบานะ ค่ะมาดูและอนาคต อะไรดี แนวโน้มความสัมพันธ์เลย8เหรียญ The Lover 9ดาบ3ถ้วย Hermit ความสัมพันธ์นี้ ต้อง ยังคงอึดอัดไม่ได้ดังใจ ยังคงมีหลายสิ่งหลายอย่าง8เหรียญ The Lover 9ดาบ3ถ้วยยังมีคนเรา 2-3 คนน่ะในความสัมพันธ์ นะคะไม่คุณก็เขาที่มีซ้อนอ่ะ อาจจะต้องดูใช้เวลาหรือส่องดู แสดงว่าอันนี้เขาที่เขาแอบไปคบหากันเขายังไม่เลิกกันหรอเราจะถามให้เอง เขาจบกันจริงหรือยัง ที่เขาแอบไปมีใคร อันนี้เหมือนเบอร์1นะจ๊ะ ไม่ใช่เบอร์2นะจ๊ะ กระดูกมันต่างกันนะเอาสิ The World 9ไม้10เหรียญ ราชินีเหรียญ โอเค เอาจริงนะ จบกันและแต่ยังไม่ขาดจ้ะ สิ้นสุดไปแล้วแล้วก็วนกลับมาเพราะทางนู้นเขามีตังค์ เขาเสนอสตังค์ให้มากมาย แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัว ให้ด้วย เขาสามารถเปย์ได้เขาทำได้ทุกอย่างทางนู้นอ่ะ แต่ถามว่าจบไหมจบ แต่เขาก็วนกลับมาอีก มาดู แล้วจะถามอะไรอีก พอเถอะสรุปแล้ว <laughs> ไพ่จะหมดแล้วจ้ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ตะกี้แนวโน้มความสัมพันธ์ไปแล้ว9ดาบ โอเค คุณจะเครียดเรื่องอะไร คุณต้องระวังอะไร เราขยายให้คุณเอง ราชินีดาบ แฮงแมน 2ไม้ 1เหรียญ King of Cup ใต้สำรับเป็นเดวิลเอาจริงเลยนะ คุณเป็นคนคิดมาก ถึงไม่มีความรักไม่มีแฟนคุณก็เป็นคนเครียดอยู่แล้ว คุณเป็นคนคิดมากขี้กังวลหรือกังวลกับอนาคตมากเกินไป จริงๆแล้วคุณมีพร้อมทุกอย่างแต่พอเรากังวลกลายเป็นว่าเราเพื่อนฝูงจริงคุณกลับไปถามเพื่อนคุณได้เลย เพื่อนคุณอิจฉาคุณนะ ไม่ได้อิจฉาแบบเกลียดนะ อิจฉาแบบทำไมโชคดีจังอะไรอย่างเงี้ย คือคุณได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือการเงินการงานก็ตาม แต่คุณเป็นคนคิดมากทุกวันนี้ที่คุณเครียดอยู่ คือคุณกังวล ยึดติดเกินไปค่ะไพ่สรุปบอกว่าอนาคตน่ะ ต้องปล่อยวางเรื่องที่ผ่านมาแล้ว เรื่องที่มันแก้ไขไม่ได้ ทุกคนก็คิดมากแหละ แต่ให้คุณคิดซะว่าคิดในสิ่งที่ดี ถ้าจะคิดมากก็คิดเรื่องดีๆ เพราะมันเป็นเหมือนบุญ ถ้าคิดไม่ดีปุ๊บมันเป็นบาปนะ อย่าไปคิด ปล่อยไว้ ทิ้งไปค่ะ ทีนี้จะเป็นยังไงชีวิตคุณจะดี จะมีความสุข ทั้งเงินทั้งงานทั้งความรัก ระหว่างด้านมืดของตัวเองนั่นแหละที่ชอบคิดเล็กคิดน้อย คิด ไปก่อนนะคะ เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ ต้องปล่อยวางเนาะ อย่าลืมว่าคิดไม่ดีคือบาป คิด toxic คิดอะไรอย่างเงี้ย คิดเรื่องดีๆคือบุญ ถ้าเราจะคิดปุ๊บ งั้นก็คิดเรื่องที่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทำให้คุณสดใสยิ้มได้ก็พอ มาดูค่ะ ช่วงนี้ระวังตัวเองคิดมากกังวลหรืออยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้เนาะ อันนั้นก็เป็นทุกข์ อันนั้นก็เป็นบาปนะ มาดูภาพเราก็อยากบอกให้คุณค่ะ Express your love unrequited love new love trust และ worth waiting for ค่ะ กับความรักครั้งนี้เหรอ เดี๋ยวจะมีการ ไม่นานจะได้รับข้อความจากเขาจะได้รับการติดต่อพูดคุย คู่นี้มีความแตกต่างกันมาก แต่ว่าถ้าให้คุณเชื่อและศรัทธา มันคุ้มค่าที่จะรอกับคนคนนี้ค่ะ จินตนาการ เราจะเปิด5ใบเนาะโอเคพิธีกรรม ช่วยเหลือ ไม่รับฟัง และป่วยอ้าวซะงั้น มันไม่ได้ร้ายเหมือนหัวข้อนะ โอเค เขาบอกว่าอะไรคะ บริจาคของเล่นให้เด็กยากไร้จะส่งเสริมพลังใจแล้วคุณจะมีจินตนาการสูงหมายถึงคิดงานออกไอเดียอะไรจะมาเนาะ และสวดมนต์9จบจุดเทียน9เล่มล้างอาถรรพ์ความโสดโอ้ย <laughs> ถ้าอยากสละโสด ช่วยเหลือนะคะเคล็ดลับหยอดตู้บริจาคคนด้อยโอกาสจะเสริมดวงในช่วงนี้ อันนี้ไม่รับฟังค่ะ เสียง ธรรมชาติจะช่วยบำบัดความเครียดทางการเงิน ส่วนไพ่ใบนี้เป็นป่วยเคล็ดลับทำบุญให้พระสงฆ์อาพาธ จะช่วยให้เคราะห์ครั้งนี้บรรเทาค่ะ ถ้าเกิดคุณป่วยอยู่นั่นแหละนะคะคุณจะหายป่วยขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณมากนะคะอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ